แล้วก็ดูเป็นคนพูดน้อย อืม <laughs> ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus เอ้ยช่วยขายของหรือเปล่าครับเนี่ย We missed you so much. I miss you guys too. You so handsome. You know that? Oh, I know from you. What is the name of your drama on Netflix? I not sure, but I think the series name is My Cherie Amour. โอ้ยชัดไหลชัดไหลแป๊บแป๊บแป๊บการุณมาตอนไหนเนาะการุณนี่ใช่การุณยฆาตไหมเนาะรอก่อนนะอยู่กับเราหนึ่งในร้อยก่อนโอเคเดี๋ยวหนึ่งในร้อยเสร็จการุณยฆาตตามมาแน่นะคะโอ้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 นี่นี่ทุกคนเอ้ยผมกดผมกดพินได้ปะพินพินพินนี่พินให้แล้วนะครับฝากแฮชแท็กหนึ่งในร้อย อี พี หนึ่งสำหรับละครคืนนี้ด้วยค่ะซินเจ้าเนาะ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 เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะรีเซ็ตตัวเองเตรียมตัวดูหนึ่งในร้อยแล้วนะครับอือฮึอือฮึมีคนบอกว่าช่วยหยุดน่ารักได้ไหมคะความน่ารักของเราแปรผันตามความน่ารักของทุกคนค่ะพี่ตัดผมทรงอะไรหรอไม่ได้ตัดเลยครับช่วงนี้ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับอันนี้พูดจริงนะ <laughs> แต่ไม่ได้ตัดจริงอันนี้เป็นทรงคุณหมอกันตั้งแต่ปิดกล้องมาก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพิ่งเจอกันเมื่อวานคิดถึงอีกแล้วหรอ ทุกคนเราถามหน่อยสิ เวลาที่มีคนเอ่อส่งคำขออ่ะ ส่งคำขอมาแบบ เหมือนเหมือน feel แบบเขาน่าจะขึ้นจอกับเราปะ อยากรู้ว่า สมมุติว่าเราเอาเขาขึ้นมา แล้วคนที่สามารถเอาเขาลงไปคือเราหรือเขา หมายถึงว่าการเอาขึ้นมาเราควบคุมได้ไหม Can you sing? Yes, I can, but not now. <laughs> Not this time. I'm so tired. Hello, Vietnam. I always watch your drama. That's good. คุณพาน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ในละคร น่ารักกว่านี้อีกนะ ผมไม่ได้ดูเหนื่อยมากครับ ผมเหนื่อยมาก ไม่แต่ว่าผมอยากคุยกับทุกคนแหละ ก่อนที่เราจะดูหนึ่งในร้อยพร้อมกัน โอ้ยส่งให้เชิญพี่ย่าเหรอ พี่ย่าไม่อยู่มั้ง ไม่เห็นเลยอะครับ พี่ย่าน่าจะ อุ้ยน่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่ปะ กลับมายังอะไม่แน่ใจ คุณพระกับคุณธนภพใครน่ารักกว่า ในสายตาผมคุณพระน่ารักกว่า แต่ถ้าในสายตาคุณ ผมต้องน่ารักกว่า ไม่ต้องขอบคุณที่แวะมาไลฟ์หรอก อยากคุยด้วย อยากเจอ เอาจริงแบบตั้งแต่รอบที่แล้ว แล้วก็ยังรู้สึกเขินๆ รอบนี้ก็ยังไม่หายเขินเท่าไหร่ แต่ คิดถึงการไลฟ์กับทุกคนเหมือนกัน โอ้ยติดทำงานตอนกลางคืนเหรอครับ แกล้งๆเปิดไว้ไหม ระหว่างทำงาน อืม ให้ผมช่วยอยู่เป็นเพื่อนได้นะครับ มาบูไฮ เมื่อวานหน่อยที่ไม่ได้โอ้ยน่าเสียดาย ลองถามคนที่เขาได้มาหาดู แล้วจะรู้ว่าไม่ควรพลาดสักครั้ง โอ้ Wow. Thank you so much. You were the source of strength that helped me overcome cancer in previous uh, in previous years. I'm grateful and hope to see you one day. Yes, I hope to hope to see you one day. <laughs> Really? You watch Iron Heart and you cry for three days? Why you why you cry so long? Hi, Cambodia fans. อันอยู่แล้วปะครับ เพราะว่าเรามี Skin Whip โอเคนะ โอเคไหม ทุกคน ฝากหนึ่งในร้อยนะครับ ฝากเชียร์ด้วย เอาจริงผมรู้สึกว่าทุกคนเต็มที่มากๆ ทั้งอากาศที่เราเจอมาตอนถ่าย ทั้งปัญหาที่เราเจอแต่ละวัน เราพยายามผ่านมันมาแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ช่วงนี้มีอีเวนท์ที่ไหนอีกคะ รอติดตามได้ไป follow tnplee dot connect ไว้ได้เลยค่ะ โอ้ ครั้งหนึ่งในความทรงจำนานมากครับ Good luck for your exam this Saturday. พี่แอนโหดไหมคะ เอาจริงเราตอบไปบ่อยมากอะนะ คือผมได้ยินว่าพี่เขาโหด แต่ที่ผมเจอ ผมว่าเขาไม่โหด แต่เรื่อง passion นี่ผมไม่เถียง ผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในคนทำงานที่นับถือ passion แกมาก Oh, thank you. If you love Sila, you have to love me too, because Sila is me, you know.
<sighs> แล้ววันนี้ทุกคนเป็นไงครับ เหนื่อยกันไหม ถ้าเหนื่อยก็ถือว่าเอากำลังใจไป อาจจะได้ไม่เท่าเวลาเราเจอตัวจริงกัน แต่ว่าก็อยากส่งให้อยู่ดีนะครับ ถือว่าเราแลกกัน ทุกคนก็ทำให้ผมหายเหนื่อยเหมือนกัน โอเค ทานข้าวยังคะ ยังค่ะ สิ่งที่ได้ทานมีเพียง แค่นี้เองอะวันนี้หนึ่งในร้อยโบมไหนดูซิเอ๊ะ มีใครถามอะไรมาไหม มีละครออนสักทีพี่ต่อจะได้ฝึก skill นิ้ว จะได้ไม่เบียดแล้วใช่ไหมคะ เอาตรงๆนะคะ ไม่เคยอยากนิ้วเบียดเลยค่ะ แต่แค่รู้สึกว่า สู้พี่ๆใน X ไม่ไหวจริงๆ ทุกคนทำไมถึงพิมพ์ได้เร็วขนาดนั้น งงนะ เก่งมากอะเหมือน feel แบบ เหมือน feel แป้นพิมพ์คืออวัยวะที่สามสิบสามของคุณเหรอครับ ละคร on กี่โมงคะสองทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้นะ มีอะไรเราจะเน้นตอบหนึ่งในร้อยเป็นหลักสวัสดีค่ะ เมื่อวานเหนื่อยไหม <laughs> ไหวอยู่ ไหวอยู่ Hello from Myanmar. Hi from Thailand. ใช่ใช่ใช่ คือเวลาละครออนอ่ะ เออเอ้ยแป๊บหนึ่งนะ อะไรอ่ะ Doc, can you also give me advice for my exam badly needed because I'm nervous. I think it's so easy. You just um capture your phone now, capture my face, and when you feel nervous, just looking at my eyes. I think <laughs> maybe you it's make you feel better.
<laughs> Not sure. <laughs> But you can try. Still waiting to your new drama. Okay. Today my new drama is Lunch. Tonight. In Thailand, eight thirty p m And you can watch it on Netflix today, but I don't know what time. <laughs> Hello, Cambodia. Can you speak Vietnamese? I'm sorry, cannot. I know just Xin chào. เอ่อ ถึงไหนแล้วว่า มาไลฟ์บ่อยๆนะ ทีมหน้าจอพร้อมแล้วค่ะ โอเค จอยกับพี่ย่าได้ไหม พี่ย่าอยู่ไหมก่อน <laughs> ทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าพี่ย่าอยู่ไหมก่อน ฮ่า อือหือ อือหือ Take care of yourself นะ Okay, sure, thank you. I'll try my best. เธอ เธอคือกำลังใจของเรารู้ไหม เธอก็เป็นเหมือนกันเธอรู้หรือเปล่า ใช่แล้วครับ ฝาก แฮชแท็ก หนึ่งในร้อย อี พี หนึ่ง ไว้ด้วย แล้วก็ แฮชแท็ก thanapob_lee ด้วย สองทุ่มครึ่งวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน If the man you to make drama with my favorite Thai actress Kimberly. Ooh. I love her, I love her. She is, she is a great actress in my opinion. Hello from Brazil. คือชอบตังชอบตามหลังออนไง คือชอบให้ดูสดไง ได้ไหม ขอละ please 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 โอ้ มีคนเตือนอีก ยี่สิบห้า นาที Can you save this life? You know, I never save my life, any life, never. Because I think it's better for you guys feeling, because it's our moment and we can keep it by our heart, not by just save. Oh, okay. เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ รอดูสดครับที่ช่องสาม เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ Yeah, one word I know. Xin chào, right? Is it? Is it Vietnam language or not? สวัสดีค่ะ โอเคนะทุกคน ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา นี่ เดี๋ยวเราเจอกันในนี้ ในนี้ อืม อืม เดี๋ยวเจอกันในนี้ โอเค โอเค พร้อมเนาะ พร้อมเนาะ ช่วยลุ้นเราด้วยนะ ช่วยเชียร์ให้เรานิ้วไม่เบียดด้วยนะคะ เราก็ไม่อยากนิ้วเบียดเช่นกันค่ะ นี่เลย เอ่อ นี่มีประกาศ แฮชแท็ก การเทรนแท็กคืนนี้นะคะ เริ่มแท็กเวลา สองทุ่มสิบห้า แฮชแท็กหลักมี แฮชแท็ก หนึ่งในร้อย อี พี หนึ่ง แฮชแท็ก หนึ่งในร้อยเฉยๆ ใครใจดีพิมพ์ตามนะ แฮชแท็ก my cherry amour แฮชแท็ก Thanapob underscore lee Did you have dinner yet? No. <sighs> Lots of schedule today. So much. So much. เอ้ย มีคนเอาคำพูดเราไปใน Twitter เอ้ย ใน X เหรอ ขอโทษครับ What the title of your new series on Netflix? I think the name is My Cherie Amour. C H E R I E A M O U R. Something like that. Can you speak Chinese? 谢谢。 <laughs> 可爱可爱。
Hello, my Cambodia fans. Hello, my Indo fans. Hello, all of you guys. Thank you so much for today. I'm so appreciate for you guys come to join in my life. You're my favorite actor. Oh, my pleasure. Uh, uh, โอเค ตามนั้นเนาะ โอเค You want to teach you a word? Please read I love you in Vietnamese. But after this, I can't read. I'm <laughs> sorry, I can't. อีกสิบเอ็ดนาทีนะคะ ขอบคุณที่เตือนค่ะ น่ารักที่สุดใครเนี่ย เตือนเราหลายทีแล้ว ขอบคุณค่ะ ไปทุกคน สู้ โอเค Uh, what do you think about Pai Sprite life now? Do you think they still together? Yes. I trust they are still together. My friend, she love you. And you? Can you love me too? โอเค เจอกันทุกคนนะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับ Okay guys, have to go. See you in X tonight. In maybe uh in twenty or thirty or forty minutes. See you guys. ขอบคุณนะครับ เจอกันทุกคนขอให้วันนี้ enjoy ไปกับโลกของหนึ่งในร้อยนะครับ หวังว่าทุกคนจะถูกใจ เชียร์ด้วย เจอกันครับ Ti amo Ti amo Ti amo Goodbye. เกือบลืมว่าปิดตรงไหน